สวัสดีวันพฤหัสบดีค่ะเด็กๆ มาสู่ช่วงฤดูหนาวกันแล้วนะคะเด็กๆ ฤดูหนาวนะคะก็คือช่วงนี้นั่นเองนะคะ ฤดูหนาวอากาศจะเป็นยังไงคะเด็กๆ อากาศก็จะหนาวเย็นนะคะ ซึ่งฤดูหนาวในประเทศไทยนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ ในช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็จะมีอากาศที่หนาวลมพัดโชยมาเป็นระยะระยะนะคะ เด็กๆทุกคนนะคะ ก็จะต้องสวมเสื้อกันหนาว สวมเสื้อผ้าที่หนาๆนะคะ เด็กๆ เพื่อให้ร่างกายของเด็กๆนะคะ อบอุ่นค่ะ เครื่องแต่งกายที่ใช้ในฤดูหนาวนะคะ ก็จะมีเสื้อกันหนาวแขนยาวค่ะ หมวก กางเกงขายาว ผ้าพันคอ แล้วก็ถุงมือนะคะ ซึ่งช่วงหน้าหนาวในต่างประเทศนะคะ บางประเทศก็จะมีอากาศที่หนาวมากๆเลยค่ะ จนทำให้หิมะตกลงมานะคะ สำหรับในประเทศไทยนะคะ เป็นประเทศที่ไม่มีหิมะตกค่ะเด็กๆ ก็จะมีเพียงแค่อากาศหนาว หรือบางพื้นที่บางจังหวัดนะคะ ก็จะเกิดแม่คะนิ้งค่ะ ก็คือน้ำค้างแข็งนั่นเองค่ะเด็กๆและช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวกันแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องรักษาสุขภาพนะคะ อย่าลืมทำให้ร่างกายของตัวเองอบอุ่น ก่อนนอนสวมเสื้อผ้าแขนยาวและก็สวมถุงเท้ากันด้วยนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือบันทึกร่องรอยขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า สามสิบเจ็ด นะคะ ให้เด็กๆช่วยนับจำนวนสิ่งของที่ใช้ในฤดูหนาวนะคะ และหาผลลัพธ์จากการลบนะคะ เด็กๆลองทบทวนวิธีการลบนะคะ นับให้ถูกต้องแล้วเติมลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ ต่อมาเปิดไปที่หนังสือบันทึกร่องรอยหน้าที่ สามสิบแปด ค่ะ หน้านี้นะคะให้เด็กๆนำตัวเลข หนึ่งถึงสี่ มาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ เป็นผังเพื่อเรียงลำดับเหตุการณ์การทำกิจกรรมในฤดูหนาวของน้องก้องนะคะ และต่อมาค่ะเป็นใบงานเสริมทักษะนะคะ หน้าที่ สามสิบหก ค่ะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในฤดูหนาวกับ กับคำที่ออกเสียงสระอีนะคะ ให้ถูกต้องอ่าเดี๋ยวเรามาอ่านคำที่ผสมสระอีคำแรกกันค่ะ ออีอี กอากา อีกา ออีอี กอากา อีกา ทออาทา สออีสี ทาสี ทออาทา สออีสี ทาสี ชออะชะ นออีนี ชะนี ชออะชะ นออีนี ชะนี คำสุดท้าย ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี เด็กๆโยงเส้นให้ถูกต้องนะคะ สุดท้ายเป็นใบงานสร้างสรรค์หน้าที่ หกสิบสาม ค่ะ ให้เด็กๆระบายสีน้องโบและครอบครัวเที่ยวชมความสวยงามของทุ่งดอกไม้ในฤดูหนาวนะคะ ด้วยสีน้ำให้สวยงาม หากเด็กๆคนไหนไม่มีสีน้ำนะคะ ก็สามารถระบายด้วยสีไม้ได้เลยนะคะ ใครทำเสร็จแล้วส่งคุณครูในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ